ไปโดดร่มกัน
อุ้มไหนครับ
จะไปไหนดีคะ
ไม่รู้
จะโดดไปไหน
เดินไปแลนด์ส้ม
ไปร้านส้ม
เดินถึงเปล่า
เออไม่เอ้ยอาจจะถึงนะเฮีย เอาไหมลองดู
ลาสิครับ
แต่ว่านานหน่อยนะ หนึ่ง สอง สาม
ซ้ำฮึบ
แล้วทำไมเฮียไม่โดดเองอ่ะ
หืม
ทำไมให้หนูพาโดด เฮียก็โดดเป็นนี่
ไม่หนูตามใจไม่ใช่เหรอ
โอเค
ทำไมเห็นเห็นเห็นหนูอ้าแขนไม่หยุดเลยแบบโดดลงอ่ะ
ตามใจ อ้าแขนอะไร
อ้าแขนแบบโดดลงอ่ะ
ฮะ
ใช่
ตอนนี้อ้าอยู่เหรอ
ใช่ครับ
อ้ายังไงก่อน
อ้าแบบเหมือนคนกระโดดแล้วก็กางแขนกางขาอะ
ฮะ
ใช่ใช่
ไหนหนูลองตัดรูปนี้
ฮะไม่แต่มันเป็นจริงๆนะ
เอ้ยทำไงอ่ะ บั๊กเหรอ
ไม่เป็นไรครับแบบนี้ก็ได้
บั๊กเปล่า หนูว่าบั๊กแน่เลย
ตั้งแต่บัตรเอ้ยตั้งแต่บัตรแล้วเหรอ
อืม หนูเปิดให้ดูไม่ยอมขึ้น มันหน่วง ตามใจหนึ่งวันไง
อะไรทำไมไม่เริ่มคืนนี้หึ
นี่จะหมดวันละ
เอา
เดี๋ยวต่อไปเฮียต้องตามใจหนูบ้าง
ก็ตามตามใจหนูตลอดหรือเปล่าครับ
ตามใจหนูทุกวันเลย ต้องตามใจทุกวันด้วย
ตามใจตลอด หนูน่ารักไง เป็นเด็กดีด้วยใช่ไหมไม่เห็นดื้อเลย
พ่อเป็นเด็กดี ยังไม่ดื้อเลยเนี่ย หรือว่าจะไปดื้อดี
อืมอะไรนะครับ
<laughs>
ตามดีๆอย่าดื้อหรอ อย่าดื้อหรอครับ
ไม่ดื้อหรอก
ไม่ดื้อก็ดีแล้วไงเป็นเด็กดี
อย่าว่าถึงไหม
อืม
ถึงไหม
ถึงครับหนูเก่งจะตาย
แล้วถ้าไม่ถึงอ่ะเฮียให้อะไร
อ้าวไม่ถึงต้องให้อะไร
ใช่
ให้กำลังใจไง
ไหนอ่ะแก๊งเฮียด่ากันเสร็จยังเนี่ย เฮียว่าถึงไหม
ถึงครับ
หนูก็ว่าถึงนะ เฮ้ยถึงเปล่าเนี่ย
ถึง
โทษไกล
อยู่กับหนูก็ไม่ไกลหรอกครับ นิดเดียว
เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยเว้ย
นิดเดียวป่ะหึ
อะไรนิดเดียว
นี่ไงใกล้นิดเดียว
เฮ้ย มีสิทธิ์ถึง
ใช่หนูเก่งไงครับ
ปวดนิ้วละ
ให้ไปจับนิ้ว <laughs> ให้ไป
ฮะ
หืม
เดี๋ยวเหอะ
เดี๋ยวอะไร เก่งจัง
โถเก่ง คนที่เก่งแบบนี้เป็นของเฮียนะ อยากกินข้าวหรือยัง
กินข้าวแล้วครับ หืม กินข้าวแล้ว แต่ข้าวจะหมดข้าวเลยเนี่ย
อ้าว แล้วบอกกินแล้ว
กินแล้วแต่หิวอีกแล้วไง
มีข้าวไหมคะ
ไม่กล้าเปิดแล้วเดี๋ยวตก
<laughs> ปล่อยดีกว่า
อ้าวไปไปไหน นี่ไงไปแลนด์ไปกินที่แลนด์เลยไง
ไม่ เดี๋ยวเดวโดดไปคนเดียวแล้วเดวปล่อยอุ้มเฮียตรงนี้
อ้าวไปแลนด์ อยากให้ตายเหรอครับหึ
<laughs> ไม่เอา ไม่อยาก อยากให้อยู่ด้วย
แต่บัตรยังไม่เห็นเลยอะ
อย่ามั่ว
เห็นแต่ไม่เห็นรูปครับ
อยากเห็นไหม
ไม่ได้ใส่รูปเหรอ หึ
หืใส่ไปแล้วนะ ใส่ไปแล้วด้วย
ใส่รูปอะไรมา
ใส่รูปไปแล้วนะ
ใส่รูปใครมา
ใส่รูปใครล่ะ อ๋อรูปคุณ
ไม่ใส่รูปอะไรมาล่ะ หึใส่รูปอะไรมาครับ
ไม่รู้
เอ้า
รูปใครไม่รู้
รูปไม่เห็นเลย
ไปขโมยรูปใครมาไม่รู้
<laughs> อยากเห็นหน้า
ไม่เห็นอะไรก่อน เห็นไปแล้วอย่า
ไม่เห็นอยากเห็นจังเลยครับ
เห็นไปแล้ว
ทำไมถึงคิดว่าเห็นแล้วไม่เห็นนะ
เอาก็เฮียยิ้มอ่ะ ถ้าเฮียไม่เห็นแล้วทำไมไม่ให้คนนั้นดู หนูอยากรู้ว่าเห็นด้วยหรือเปล่า
ก็เผื่อคนนั้นเห็นไง ไม่เอาเดี๋ยวคนนั้นเห็น
อ้าวก็จะได้รู้ไงว่ามันไม่ขึ้นสองคน
ก็อาจจะบั๊กไง
จะได้ไปใส่ใหม่ โห สวยจังเลยเฮีย ดูสิ เห็นเมืองหมดเลยอ่ะ
ใช่มันหนูเลยครับ
อยู่ๆก็ฝากหวาน
หึ
อันนี้เฮียจะไปแลนด์ไหนนะ
แรกที่หนูยืนไงครับ
แล้วลืมอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
<laughs>
เฮียมันอยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋อนี่ไงข้างล่าง
อืม
ซ้ายมือ
เห็นรูปแล้วนะ
ฮะ
เห็นรูปแล้วในบัตร
อ้าว ทำไมเพิ่งเห็น หนูรู้เห็นหรือไม่เห็น
เพิ่งเห็นเปิดทิ้งไว้ไงก็เพิ่งเห็น
ดูรถขับเต็มเลย
ใช่ใส่รูปใครเนี่ยรูปคนสวยที่ไหนเนี่ย
สวยอ่ะนั่นน่ะ
ใช่ใส่รูปคนสวยที่ไหนมา
สวยกี่โมง จะลงแล้วนะ
ครับแล้วใส่รูปคนสวยที่ไหนมาครับ
ไม่รู้ เย้ โดดเก่งไหม
เย่ เก่งที่สุดเลย
เย้ โอ้ โอ้
<laughs> เก่งจัง
เพื่อนเพื่อนเดียวไปไหนหมด